ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่ามันมีตอนพิเศษด้วยคำสาปนำพารักตอนพิเศษ สวัสดีผู้อ่าน คนเออเออ แป๊บเดี๋ยวอ่านก่อน โอเค อ่านเสร็จละ คำสาปนำพารักเออตอนพิเศษ เอ้า เออกูพูดไปแล้วนี่หว่า ไอเลน เออเดี๋ยวแล้วกูพูดยังไงเนี่ย ไอเลน ไปเรียนกันเถอะ มองอะไรอยู่น่ะ ก็แค่ เจอเด็กโดดเรียนน่ะ เฮ้ปกตินายเกลียด คนพวกนี้จะตาย เห็นเมื่อไหร่ก็จะ เข้าห้องปกครองหมด แล้วทำไมครั้งนี้ถึงยืนดูเฉยๆล่ะ ช่างเถอะนะ ช่างเถอะนะ ฉันไม่อยากเข้าสาย เป็นใครกันนะ เด็กคนนั้น อากาศดีจนอยากนอนเลยฮะ อืม มีคนกำลังมา พวกสารวัตรนักเรียนหรือเปล่านะ เกือบโดนจับได้ แล้วไหมล่ะ คงต้องเปลี่ยนที่แล้วสิ โดนจับได้แล้วต่างหากล่ะ ใครน่ะ ใครน่ะ ปะประธานนักเรียน รู้จักผมด้วยสินะ น่าประทับใจจัง ว่าแต่ นาย โดดเรียนโทษหนักนะ นายรู้ไหม เอ้ยเดี๋ยวนายไม่รู้หรอ เออช่างเถอะช่างเถอะ ส่วนผมไม่ได้โดดนะ พอดี อะไรวะ อาคาศาสตร์อะเออเหี้ยอะไรสักอย่างนึงไม่รู้ เห็นแก่ที่เป็นน้องม สี่ ผมจะยืน เยอะๆผมจะยื่นข้อเสนอดีๆให้แล้วกัน เออข้อข้อเสนอ ดีๆอะไรเหรอ มาเป็นแฟนผมสิแล้ว จะให้ทุกอย่างเลย เอ๊ะ คาดไอ้บทแปลกๆนี่มันอะไรกัน fan service ไงล่ะ fan service ไปปัด อี พี สี่ต่อไปอ้าใจร้ายจัง ว้าว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เฮ้ย กด subscribe ด้วยนะ